จะมา unbox นะคะ เครื่องกรองน้ำ Ecosphere นะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะของการจะได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำด้วยตัวเองนะ วันนี้ก็แบบเพิ่งได้ของมาก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าในเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยนะคะ ดูเครื่องกรองน้ำมาหลายยี่ห้อมากนะคะ แล้วก็ คิดมาตลอดเลยว่าแบบอยากจะติดเครื่องกรองน้ำแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่คอนโดแล้วแบบที่มันจำกัด ถ้าติดเนี่ยมันก็หลายเรื่องหลายสิ่งก็เลยแบบเออไม่อยากจะติดก็เลยซื้อน้ำกินเอานะคะ แต่ว่าพอเห็นเครื่องกรองน้ำตัวนี้แล้วนะคะ ไปดูข้อมูลมาแล้วมันดีมากคือไม่ซื้อไม่ได้จริงๆ อย่างแรกนะคะ คือมันกรองน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คือกรองได้สะอาดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังเหลือแร่ธาตุที่ดีนะคะ ที่จำเป็นกับเราอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็กรองสะอาดสี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวย เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยเปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีเจ้า คู่มือนะคะ มีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กรองน้ำได้มากนะคะ ห้าพันสองร้อย ลิตรนะคะ แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ ขอยกก่อนแป๊บนึง นี่นะคะก็คือเครื่องกรองนะคะ Ecosphere ของเรานะคะ ที่จอยชอบมากๆ คือนอกจากนะดีไซน์มันนะคะ สวยแล้วนะ คือเครื่องมันเล็กกระทัดรัดอย่างที่บอกเนาะแล้วก็เราสามารถติดตั้งได้เองภายในสามนาที เดี๋ยวจอยจะมาติดตั้งให้ดูจอยอยากให้ดูนะคะ คือความเล็กของมันอะ เนี่ย เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ ตัวเครื่องนะ แล้วก็เราเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ของเราเนี่ย มันมีแค่ ตอนนี้เขามีหัวมาให้เราเปลี่ยนต่อกับท่อเนาะแล้วก็ ไส้กรองแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ เท่านั้นเอง ตัวนี้นะคะ ประหยัดไฟด้วย นะ แล้วก็ เหมาะกับผู้หญิงอะ่ะ อยู่บ้านคนเดียวทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เอง เราไม่ต้องแบบ ต่อท่อเรียกช่างมาติดตั้งนู่นนี่นั่นนะคะ เราทำได้เองหมดเลย แล้วก็ประหยัดไฟนะคะ ตัวนี้ประหยัดไฟมาก จริงๆตัวนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยที่เมืองนอกนะคะ เพิ่งเข้าไทยมาเป็น pre-launch เนาะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูนิดนึง นะคะ ก็คือมันมีสายมาอย่างนี้เนาะ สายไฟนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ก็จะมี ตัว นะคะ ไปต่อกับเจ้าก๊อกก๊อกน้ำของเรานะคะ ก็จะได้น้ำกรองเลย เดี๋ยวจอยจะไปติดตั้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดู อันนี้ก็เป็นคลิป unbox เนาะ อยากให้เห็นกันว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งยังไงนะคะ แล้วก็มันดียังไงนั่นเอง ตัวนี้คือตัวไส้กรองนะคะ เปิดฝามาก็เปลี่ยนไส้กรองได้เองง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ three in one นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ประหยัดตรงที่ว่าตัวที่เป็นกรอง ยู วี เนี่ยนะคะ มันมีอายุการใช้งานตลอดชีพเลยนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสียตังค์แล้วนั่นเองค่ะ